ไม่ทำอย่างลูก
ที่บักคอนกอมเจ้าสีฝักบักคอนกอมอืม
มันคืออย่างอ่ะ
มะรุม <laughs> ฝักมะรุม
มาลุม ฝักมาลุม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
เอ่อ อันนี้ภาษาแม่ฮ่องสอนเขาเรียกอะไรซิ
อันนี้ไม่ไม่ต้องสอนไม่รู้ค่ะแต่ว่า
ไม่ลำปาง
ลำปางเขาเรียกภาษาเหนือว่าบักบักคอนก้อม
บักฮอนกอม
บักคอนก้อม
คือมารุม
มะรุม ฝักมะรุม
ฝักมารุม แล้วจะเอาไปทำอะไรลูก
หนูก็ว่าจะเอาไปทำ เอ่อแกงส้มนะคะแล้วก็ถ้ามากๆก็จะไปฝาก ครูอาจารย์ที่วิทยาลัยด้วยค่ะแบ่งปันกันค่ะแล้วก็
อืม เพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราตอนนี้มีเยอะมาก
ค่ะเดี๋ยวมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เก็บไปแล้วค่ะเดี๋ยวก็แบ่งเพื่อนบ้านแถวนี้ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่ก็เดี๋ยวจะเก็บไปฝากอาจารย์ที่วิทยาลัยด้วยค่ะแล้วก็
ไหนลองดูดิขวักนี้มัน วัดดิความยาว
ตัวจะเข้าหนูแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นมารุม เอส เค วัน
ค่ะมารมอินเดีย
มารุมอินเดียนะครับพันมาจาก ออสอภิชาติศรีสะอาดบอลใหญ่ของนาคาหรือไม่ลองไม่รู้เรา ยาวมาก นะครับวัดกับ
ต้นเตี้ยด้วยค่ะต้นเตี้ย
วัดกับความยาวของลำตัวให้ใหม่เห็นไหม
หนูส่งร้อยห้าสิบกว่า ร้อยห้าสิบสามมา
ชัดเจนเลยนะครับ ขวักนี้อ่ะ นอกจากมะรุมแล้วเรายังมีอะไรอีกลูก
ฟักข้าวค่ะ
ฝักข้าว สวรส
ลูกใหญ่ๆก็มีนะแต่หนูจะลองสอยดูว่ามันจะร่วงไหมเนี่ยหนูกลัวเลย
เอ่อต้องหนีบซ้ายหนีบซ้าย
พ่อรอตรงนี้ไหม
ถ้าอย่างนี้มันจะร่วงลูก
ค่ะ
กรรไกรมันจะไม่หนีบ หนูหนีบซ้ายเอาใหม่พลิกกรรไกรใหม่
นี่
เออแล้วหนีบค้างไว้
กะตัดเลยนะพ่อ
แมนแล้วหนีบค้างเลยแล้วดึกแล้วค่อยๆออกมานาน
อ๋อเดี๋ยวจะตัดให้หมดเลยถ้ารู้อย่างเงี้ย
เนี่ยฮะ
เราต้องใช้เครื่องมือให้ถูกวิธีค่ะ
ถูกการใช้เครื่องมือให้ถูกลักษณะงาน
พ่อรับหน่อยนะคะ
เห็นไหมเนี่ยมันจะหนีบ ถ้าเราตัดผิดข้างมันก็ร่วงหล่น
เดี๋ยวหนูตัดนี่นู่นพ่อตัดได้เลยไหม
ถ้าถึงก็เอาได้เลยลูก เราจะได้ไปทำสบู่ฟักข้าว
หนูจองก่อนนะพ่อ
ถึงไหม
หนูดูก่อนดูแนวก่อน เอาลูกนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้อ้าว
พ่อ
ใช้กรรไกรให้ถูก
ซ้ายพ่อแบบนี้เนาะ
ให้มันหนีบขั้ว
แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
เออให้สูงหน่อยนึงแล้วก็หนีบให้สนิทลูกนั้นน่าจะหล่นไหม
หนักอ่ะพ่อ
เดี๋ยวลูกนี้ใหญ่มากเกินกิโล
พ่อไปรับพ่อไปรับเดี๋ยวหนูตัดให้
เป็นความสนุกสนานนะ อ่ะลูกนี้ลูกน้อยเอาโอเคลองสิ อ่ะ กรรไกรมา โอเคลองดูนะ ห้าสี่สามสองปึ๊บ
ได้อยู่พ่อตัดได้ถูกวิธีเนี่ยค่ะเอาไว้
โอเคมันจะหนีบด้วยตัวมันเอง แต่ถ้าใช้ผิดข้างปึ๊บอ่ะใช้กรรไกร เป็นความรู้ให้การใช้กรรไกรเนี่ยถ้าตัดตัดด้านนี้อ้าวลองตัดเลย มันจะหล่นเห็นไหมอ้าวลองตัดดูลองตัดเถาเลย
ไม่ตัดผิดข้าง
ถูกมันจะร่วงเลยป่ะแต่ถ้าทัดอ้าวลองจับอีกข้างหนึ่งหนีบ
ตัดผิดข้าง
เห็นไหม นี่การใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง
ต้องหั่นแบบนี้เอาน้ำไม่ออก
โอเค
เดี๋ยวบ้านเขาอ่ะ ใส่หมูสามชั้นจะล้ำเหรอ
เว้ย เจ้าใส่หมูสามชั้นแล้วค่อยจะกินได้บอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยสิบอันสิกุ้งเถอะเนี่ย
กุ้ง
เดี๋ยวจะไปจับกุ้งอยู่กุ้งในบ่อ
กุ้งเคฟิตอยู่ในบ่อเจ้าจะไปฮื้อจะไปซื้อหมูสามชั้นโอ้ยค่อยบ่ได้เลี้ยงหมูเด้อ เว้ย จังซี่จังสั้น
ปาด
จากปลาไปกินหมู
คนเหนือคน
เออ
คนเหนือคนอันอีสานกับอู้กัน หลายภาษาก็เข้าใจกันอยู่เนาะ
ค่อย ค่อยมีกุ้งเจ้าจะใส่หมูห้วย
นี่ คนเอ้คนสวยนี่ก็รอรอรอขนาดเออไป
ขี่ อี วี มอเตอร์ไบค์ อ่ามายิ้ม อี วี มอเตอร์ไบค์มาร์ควันมาเก็บบอลมดูที่เนี่ย วันนี้วันหยุดกิจกรรมง่ายๆสบายๆครับเพื่อปากเพื่อท้อง เนาะดีกว่าอดไปดีกว่านั่งนอนไปด้วยเปล่าประโยชน์ดูที่ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
ดูดูเต็มถังแล้วเนี่ยยังไม่ ยังไม่หมดต้นเลยดกจริงๆ ดกขนาดมารุมอินเดีย
อารมณ์อินเดีย เอส เค วัน
ฟักยาว
กิน กินทั้งปี
บรมประเทศนอกบรมอินเดีย บรมอินเดีย
กินทั้งปีมีตลอดเวลากินจนเบื่อไปเลยอ่ะ อันนี้พันมาจากออสอภิชาติศรีสะอาด บอสใหญ่ของนาคานะครับไม่ลองไม่รู้
ไอ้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 เอาออก
เอาเป็นนานาการเม็ดพันธุ์มาให้
เอาแยกกันเอาแยกกันตีเจ้าตะกร้าสีดำเนี่ยแยกกันนะ
คนละอย่างครับ
เออเออ ตัวอย่าง โอ้ยในนี่ก็ไม่หอยนั่นนะ
ถ้า
หอยอุ้ย
<laughs> ถ้าตกไปโดนหัวกุ้งก็เอามันขึ้นมากินเลยเนี่ย
หอยเต็มหอยเต็มเลยดู
เดี๋ยวยำผักกูด
หอยเต็มเลยอ่ะ หอย
หลำแต่แต่กะ
ให้ดู ดูพี่น็อต หอย หอยจุ๊บเหมือนกระป๋อง นี่
หอยจุบ
หอยจุ๊บที่เดิม
หอยจุบนี่ต้องแกงชะพลู มีอยู่แล้วสบายมาก